Chefman มันสิเชฟ
โอ้โหเดี๋ยวหายยังเนี่ยหายแล้วเหรอรีบมาเนี่ยเพื่อคุณผู้ชมเลยเพราะจักรยานมาไว้ก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Chefman มันสิเชฟน่ารักจุงเบยเชฟแมนรายงานตัวสวัสดีนะครับ อย่างที่บอกครับผมมันสิเชฟเป็นรายการที่จะนำเสนอทดลองและสาธิตนำสิ่งรอบตัว everything
Jingle bell jingle bell แม่กินประตู
เอามารวบรวมครับรังสรรค์สรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแต่ที่สำคัญครับมันสิเชฟของเราไม่ใช่รายการอาหาร <laughs> ซึ่งรายการของเรานะครับไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปซอยดูกันดีกว่า
ใส่ดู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 
จักรยานเฮ้ยจักรยาน
เอ้ยมีข้างอ่ะ ไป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 
นี่ผู้ประกาศข่าวช่อง 3กะละแม อร่อยคุณผู้ชม
กินมั้ง
ในมือผมเนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยจริงๆอยู่มันเป็นของทานเล่นนะแต่ถ้าทานปุ๊บแล้วมันไม่มีประโยชน์บางคนคุณพระจะบ้าเหรอกินแทนข้าวอ่ะไอ้บ้าวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะใหญ่อีกวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เล็กไปวันนี้ครับ
ผมจะมาปฏิวัติการรับประทานขนมขบเคี้ยวจะทานอะไรต้องมีคุณค่าทางอาหารต้องมีประโยชน์ จะมารังสรรค์เรียกว่า snack bar ที่มีคุณค่าทางอาหารโคตรๆในแบบฉบับของเชฟแมน และสะดวกรวดเร็วเพื่อมวลมนุษยชาติคุณจะรู้วิธีการกิน snack แบบเดิมๆจริงไหมเนี่ย ไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าไปดิ
ไปเลย กินเลยดีกว่าเก็บไปกินมา
เอาละครับไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับอันแรกคือ1ซีเรียล
เย้
มัสเมลโล่นี่มัสเมลโล่ cooking spray นูเทลล่านี่ครบแล้วครับในเรื่องของส่วนผสมและอีกหนึ่งอุปกรณ์ครับที่ขาดไม่ได้นั่นคือชามครับที่จะต้องเอามา mix and match ขั้นตอนแรกครับ cooking spray ฮะพ่นใส่ในชาม
มา
เพื่อให้ชามเนี่ยมันหอมสดชื่นมากขึ้น ไม่ใช่ไม่เอาส่วนผสมต่างๆเนี่ยมาเกาะบริเวณชามเพราะว่าเราจะ mix and match กันไปนำซีเรียลที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยซึ่งซีเรียลเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารมากเลยนะครับให้พลังงานไขมันต่ำน้ำตาลน้อยนะฮะมีวิตามินแล้วก็คุณค่าทางอาหารเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> และยังมีใยอาหารนะครับจาก whole grain ครับแล้วก็ไฟเบอร์อีกด้วยฮะนี่นำซีเรียลของเราเนี่ยแกะออกมา ใส่ไป ไม่ต้องให้เต็มพอประมาณครับนำมัชเมลโล่นี่แหละก็มีคุณค่าทางอาหารเช่นเดียวกันมัชเมลโล่เทเข้าไปครับเสร็จแล้วทำไงฮะเสร็จแล้วครับผมคนฮะแต่ผมต้องขออนุญาตถอดถุงมือก่อนเอาล่ะคุณผู้ชมนี่แหละเราคลุกไปเรื่อยๆ เราก็เอาตัวนี้ส่วนผสมเนี่ยไปเข้าตู้อบไมโครเวฟเพียงแค่30 วินาที
ทัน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 
เราเข้าตู้อบไมโครเวฟครับ30 นาทีฮะดูฮะทิ้งไว้ 1-2 นาทีครับเราทิ้งไว้ให้มันแข็งตัวนะฮะก่อนที่เราจะคลุกเคล้ากันอีกทีหนึ่ง มีช้อนทำไง คนดิ โอ้ คนฮะคุณผู้ชมฮะมันก็จะเหนียวประมาณนี้ฮะนี่ดูฮะ
โหแม่เจ้า
คนไปเรื่อยๆฮะคนให้มันเข้ากันฮะ เมื่อเราทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะฮะเราก็จะมาปั้นขึ้นรูปกันงงกันดิปั้นขึ้นรูปยังไง เราจะปั้นเป็นแท่งออกมาเป็นรูปแล้วแต่เลยว่าต้องการแบบไหนมันปั้นได้หมด ซึ่งอย่าถามเรื่องฝีมือของผมเรื่องศิลปะ มันไม่มีเป็น snack ครับแล้วแต่ฮะว่าเราจะปั้นแบบไหนฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปครับนูเทลล่าที่เราเตรียมไว้ฮะเปิดฝาเอานูเทลล่าเนี่ยราดเข้าไปโอ้โห และที่สำคัญนะคะเราต้องราดโดยไม่ให้เลอะค่ะ ถ้าเลอะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะไม่ได้ค่ะ นะคะ มีโยเกิร์ตไหมที่บ้านอ่ะโยเกิร์ตธรรมชาตินะฮะแกะออกมานะครับ เพื่อสุขภาพจากคุณผู้ชมจ๋า นี่ ช้อนมันสะอาด แล้วก็ โรยได้ราดได้ราดไปเลย และนี่ครับผมคือซีเรียลบาร์ที่ทำง่ายสะดวกรวดเร็วมีคุณค่าทางอาหารในสไตล์แบบฉบับของ Chefman อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าอร่อยขนาดไหนใครกินก็กินเถอะ
กูนี่แหละกิน
ที่มือทั้งนั้นเลย นี่มันพิซซ่าหรืออะไรวะเนี่ยอยากจะบอกว่าอร่อยฮะมันอร่อยมากมันวิเศษมันวิสมาลามากอร่อยแนะนำให้กินฮะสุดยอดมาก
กินดีกว่ากินดีกว่าพี่กินมา
พี่กินเหรออะไรวะ ตัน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 สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของข่าวมันกันเหมือนเดิม <laughs> อีกแล้วครับท่านเว้ยเล่นใหญ่ตลอด <laughs> และข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเหมาะกับเยาวชนสักเท่าไหร่ซึ่งข่าวนี้ครับเกิดขึ้นที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับบริเวณชายหาดบอนดี้ซึ่งชายหาดนี้นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คครับของที่นี่เลยก็ว่าได้ฮะนักท่องเที่ยวส่วนมากจะต่างประเทศแหละนะครับมาเที่ยวที่ชายหาดที่นี่
จะมีฝรั่งใส่แต่บิกินี่ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาโอ้โหสุดยอดมาก
บริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยักษ์ใหญ่ยี่ห้อหนึ่งครับซึ่งได้ทำการสร้างถังแช่แอลกอฮอล์ชนิดกระป๋องขนาดยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า Make History บริษัทเวิร์คครับบริษัทโฆษณาครับเขาได้เนรมิตบริเวณชายหาดบอนดิครับเป็นการสร้างครับสร้างถังแช่เครื่องดื่มที่มีขนาดใหญ่ 36 คูณ 15 เมตรโอ้โห แม่เจ้า มันใหญ่มากยังมีก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์ปลอมๆครับกว่าอีก500ก้อนครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีกระป๋องเครื่องดื่มครับโอ้โหแค่ขนาดก็ยกไม่ได้ฮะใหญ่ถึง 1.9 คูณ 4 เมตรโอ้ใหญ่มากแล้วก็จำนวนนะครับที่มีการแช่ไป 44 กระป๋อง โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากซึ่งสาเหตุครับที่เขาต้องทำถึงขนาดนี้ฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีตังค์ ไม่ใช่ เพราะเขาครับจะถ่ายทำหนังโฆษณาชุดใหม่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่า production นี้ระดับพระกาฬเลยก็ว่าได้นะฮะลองคิดดูดีๆดีฮะว่าถ้าสมมุติว่าในการถ่ายทำโฆษณาชิ้นนี้ฮะเขามาถ่ายทำที่ประเทศไทย พัทยาเนี่ยชายหาดบ้านเราเนี่ยเพื่อนสาวๆเนี่ยพริตตี้มอเตอร์โชว์เนี่ยมาใส่บิกินี่นุ่งน้อยห่มน้อยเนี่ยโอ้ยไม่อยากจะคิดภาพเลยแล้วก็มีน้ำแข็งนะมีน้ำแข็งลอยๆตามตัวนะ นอนอยู่คนละเรื่องมาไวมากแต่ที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับผมเราก็อย่าไปสนับสนุนเรื่องของแอลกอฮอล์มากครับนี่วันนี้ผมมีมาฝากนี่ไง กินนมนี่แหละดีสุดแล้วร่างกายจะได้แข็งแรง
ดื่มนมดื่มนม
เย้ ชนแก้วเข้าไป เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่าตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนถึงท้ายชั่วโมงเนี่ยมันกันยกกันเลยทีเดียว ยกขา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 ไม่ได้เกี่ยวปะวะ หลายคนครับเรียกได้ว่ามีวิธีการทำสามารถที่จะมาสายแข็งได้สายแข็ง ผ่าน facebook.com ครับ /thelivingshow channel ได้ฮะ วิธีการทำเจ๋ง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 สาธิตและทดลองฮะ เราก็จะนำวิธีของคุณผู้ชมเนี่ยมาสาธิตด้วย ถ้าหากคุณเจ๋งเนี่ยคุณมาโพสเลย และสำคัญครับ YouTube ดูได้นะรายการของเขาเนี่ย ไป search ดูนะครับผม Chefman มันซิเชฟเรียกได้ว่าสุดยอดมาก แต่น่าเสียดายครับ วันนี้ Chefman ต้องลาไปแล้วนะครับ มาพบกันใหม่ครับกับรายการ Chefman มันซิเชฟได้ใหม่ครับผมวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เท้าแขนเท้าแขนไปที่เราเท้าแขน
Chefman มันสิเชฟ